สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง กิจวัตรสิบ ข้อ เก้า การเอาใจใส่ของสงฆ์และกิจสงฆ์ตอนที่สอง
ขอความเจริญในพระธรรมวินัยจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน กิจวัตรนะข้อที่เก้าว่าด้วยเรื่องการเอาใจใส่ของสงฆ์และกิจสงฆ์ ก็เป็นหนึ่งในกิจวัตรสิบ ที่พระภิกษุจะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยสืบไป คำว่าสงฆ์ ถ้าเราดูโดยความหมายตามพระธรรมวินัยก็หมายถึงพระภิกษุ มีจำนวนตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป แต่ถ้าเราหมายถึงนะ เอาโดยภาพรวมๆก็คือหมายถึงหมู่คณะของสงฆ์ หรือสงฆ์ทั้งวัดนะ จำนวนพระภิกษุ ทั้งวัดนะก็เรียกว่าสงฆ์ นี่ของสงฆ์ก็คือหมายถึงของที่เป็นของส่วนรวม ของพระพุทธศาสนา ผู้ที่เป็นเจ้าของก็ไม่ใช่แต่เฉพาะพระภิกษุที่อยู่ในวัดเท่านั้น แต่เป็นสมบัติร่วมกันของพุทธบริษัทสี่นะ ทั้งญาติโยมนะอุบาสกอุบาสิกานะก็เป็นเจ้าของร่วมกัน แต่ผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลโดยตรงนะก็คือพระภิกษุในวัดนั้นนะ ที่จะต้องดูแลของสงฆ์หรือสมบัติส่วนรวมของพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ได้อย่างดี ของที่ได้มาเนี่ยจากญาติโยมเนี่ยญาติโยมกว่าจะได้มาทำมาหากินมาด้วยความยากลำบาก นะ เอามาถวายให้พระภิกษุหรือหมู่สงฆ์ใช้ ก็เพื่อหวังบุญกุศลที่จะบังเกิดขึ้น ถ้าหากว่า ของเขาหายแล้วเราไม่ไปหา ของมันก็ มันไม่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในหมู่สงฆ์อีกต่อไป ทีนี้ก็เป็นการตัดโอกาสตัดบุญของญาติโยมเขาแทนที่เขาจะได้บุญเพิ่มขึ้นนะก็เป็นการตัดบุญของเขาลดลง นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็จะเป็นวิบากแก่ตัวเรานั่นแหละ สมบัติที่เรามีอยู่นะก็จะถูกทำลายนะ มีความวิบัตินะ ไปตามวิบากกรรมที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ของหายไม่หา ก็จะเป็นเหตุของความล่มจม แล้วก็เฉพาะนิสัย เพราะโดยมากเนี่ยของหาย มันคือก็คือต้องมีผู้ลักขโมยไป นะ ถ้าเราเบื้องต้นไม่เอาใจใส่ที่จะหา ว่ามันมาจากไหนใครเอาไป จากหายเล็กหายน้อยนะหยิบช้อนไปได้ เอ๊ะหลวงพี่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะวัน วันต่อมาก็หยิบชามไปนะ หยิบชามหยิบช้อนไปก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็หยิบหม้อหยิบไหไป สุดท้ายเนี่ยก็เอาทรัพย์สินที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นเหตุแห่งความวิบัติล่มจมนะของหมู่สงฆ์ที่จะตามมาเพราะของหายไม่หานะ ของเสียไม่ซ่อม คือของนั้นถ้าใช้นะมันก็จะมีโอกาสที่เสียหายอยู่เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ แต่ว่าบางท่าน เสียแล้วเนี่ยไม่รู้จักซ่อม แต่ว่าซ่อมไม่เป็นรู้หรือไม่รู้จะซ่อมอย่างไรก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะที่จะเอามาใช้ได้ เพราะว่าของเสียแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ซ่อมนะ จากเสียมากนะ ก็จะเป็นเสีย มากขึ้น จากเสียมากขึ้นถ้ายิ่งไม่ซ่อมอีกก็จะเป็นเสียใหญ่ขึ้น จากเสียใหญ่ขึ้นถ้ายิ่งไม่ซ่อมอีกก็คราวนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย อย่าง แค่จีวรนะจีวรที่เราใช้อยู่เนี่ย ถ้าเราเห็นว่า ขาดเพียงแค่รูเล็กรูน้อยแล้วไม่ไม่รีบปะไม่รีบชุน พอจะเอาไปซักเอาไปใช้นะพอซักมันก็ต้องขยี้ใช่ไหม ขยี้ ถ้ารอยที่ยังไม่ได้ปะไม่ได้ชุนมันก็มันก็จะขาดมากขึ้นนะ มันขาดมากขึ้นยิ่งไม่ได้ปะไม่ได้ชุนเพิ่มขึ้น ก็ขยายใหญ่โตคราวนี้จีวรทั้งผืน แทนที่จะเป็นรูเล็กรูน้อยแล้วเราปะซ่อมชุนซะตั้งแต่เบื้องต้น ก็เลยไม่ได้ใช้ทั้งผืนนะ นี่ก็เป็นตัวอย่างว่า ของเสียไม่ซ่อม หรือบางคน ไม่ถึงขนาดนั้นนะ คือบางที ของเสียไม่ซ่อมเนี่ย ก็อาจจะประเภทว่าใช้ ซ่อมไม่เป็นนะ ซ่อมไม่เป็นเนี่ย เราก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ซึ่งเป็นความรู้ที่จำเป็นจะต้องศึกษาซ่อมเล็กซ่อมน้อยนะ แต่ถ้ามันเสียใหญ่มากขึ้นซ่อมไม่เป็นก็ต้องไปตามช่างมา ก็เป็นภาระรับผิดชอบดูแลนะของเสียแล้วถ้าเราซ่อมไม่เป็นก็ต้องไปหาคนมามาดูแลมาซ่อมให้นะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ ใช้ของไม่รู้จักประมาณ ใช้ของใช้ของไม่รู้จักประมาณนี่ก็มีสองประเภท คือหนึ่งไม่ประมาณไม่ประมาณในการใช้ใช้มากเกินไปหรือใช้น้อยเกินไป ประการที่สองคือพวกใช้ผิดประเภท พวกใช้มากเกินไปใช้น้อยเกินไปเนี่ยยกตัวอย่างนะ อย่างรดน้ำต้นไม้เนี่ย รดมากเกินไปนี่นะ รากก็เน่า รดน้อยเกินไปนะต้นไม้ก็ไม่พอ ไม่น้ำไม่พอกินก็เหี่ยวนะเพราะฉะนั้น อะไรมากเกินไปอะไรน้อยเกินไปไม่ดีทั้งสิ้น อย่างจะซักผ้าใส่ผงซักฟอกมากเกินไป มันก็กัดมันแล้วก็เปลืองผงซักฟอกด้วย หรือใส่น้อยเกินไปก็ทำความสะอาดไม่หมดจดนะก็มีกลิ่นคราบสกปรกก็ยังเหลืออยู่ ใช้ของประเภทผิดประเภทเนี่ย ยกตัวอย่างนะเก้าอี้ เขาให้มาสี่ขา <laughs> บางคนก็ ไม่ใช้ทั้งสี่ขาใช้แค่สองขาเวลาใช้ก็เอียงไปข้างหนึ่ง แทนที่มันจะสมดุลรับน้ำหนักได้เต็มที่ ใช้ได้ไม่กี่ทีมันก็หักก็พิการไป ของที่ควรจะใช้ได้ห้าปีสิบปีให้สมประโยชน์ของมัน ก็ไม่กี่เดือนนะผ่านไปสองเดือนสามเดือนก็หักก็พังนะอย่างนี้ก็เป็นการทำลายบุญของเราทำลายศรัทธาของญาติโยมทำลายโอกาสที่จะได้บุญของญาติโยมต่อไป นะ ตั้งคนพาลเป็นหัวหน้าเป็นยังไง ก็คือคนที่จะดูแลข้าวของเนี่ยถ้าเป็นคนพาลนี่คือคนที่ บริหารไม่ถูกไม่ต้องไม่เหมาะไม่สมนะเช่นบางท่าน มีของเนี่ยเก็บนะไม่ให้ใครได้เบิกใช้เลยนะ จะไปเบิกใช้แต่ละทีก็แทบจะต้องบนบานจุดธูป <laughs> จุดธูปบนบานศาลกล่าวกันถึงจะได้ของมาอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็เกินไปนะมีของไม่ได้เก็บไม่เก็บไว้จนกระทั่งไม่ได้ใช้ หรือว่า ประเภทที่ใครอยากได้มาเอาไปเลยนะ แม้เบิกเอาไปใช้ไม่สมควรไม่ถูกไม่ต้องก็ให้ไป ไม่พินิจพิจารณาว่าเออควรให้เบิกควรไม่ให้ไม่ควรให้เบิกนะ อันนี้ก็มันก็เป็นอีลุ่ยฉุยแฉกนะ หรือประเภทที่ ดูแลแต่การเบิกการจ่ายอย่างเดียวแต่ว่าไม่ดูแลเรื่องความสะอาด เลยนะ ของบางอย่างใช้แล้วถ้าไม่ดูแลเรื่องของความสะอาดให้ดีอย่างเช่นเสื่อ นะใช้แล้วมีคราบเหงื่อใครนะของคนนั่งเนี่ยถ้าเราไม่เช็ดนะหลังจากใช้ทันที คราบเหงื่อใครเหล่านั้นมันก็กลายเป็น รานะพอเสื่อขึ้นรามันก็มีกลิ่น มีกลิ่นมันก็ไม่น่าใช้แล้วก็เกิดความเสียหายนะ เพราะฉะนั้นของอะไรก็ตามที่เราต้องดูแลรักษาเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วยเพื่อให้อายุการใช้งานของมันเนี่ย ยาวนานอย่างเต็มที่ของมัน ในเรื่องของกิจของสงฆ์ กิจของสงฆ์เนี่ยก็มีทั้งเรื่องของสังฆกรรมนะก็คือเรื่อง พิธีกรรมที่เกิดขึ้นโดยพระธรรมวินัยเช่นการ ทำอุโบสถ การปวารณาการทอดกฐินอย่างนี้เป็นต้น หรืออย่างที่สองคืองานของหมู่คณะที่เกิดขึ้น เช่น ระเบียบปฏิบัติของหมู่คณะที่วางเอาไว้ หรืองานที่จะต้องดูแลรับผิดชอบดูแลความสะอาดดูแลข้าวของ งานเทศงานสอน ที่แบ่งความรับผิดชอบไปนะให้แต่ละท่านช่วยกันดูแลอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นกิจของสงฆ์ที่เราจะต้องช่วยกันดูแล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สรรเสริญหมู่คณะที่ มีความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็ร่วมกันทำกิจส่วนรวมของสงฆ์ นะ แต่ว่าเมื่อทำกิจส่วนรวมของสงฆ์แล้วก็แยกย้ายกันไปประพฤติปฏิบัติธรรมนะไม่คลุกคลีตีโมงกันนะไม่คลุกคลีด้วยหมู่ นะ เพราะว่าการที่จะรวมหมู่กันทำเนี่ยก็เป็นความการฝึกนะการทำงานให้เป็นการทำงานแบบทีมเวิร์กการทำงานเป็นทีม ฝึกให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะแล้วก็ฝึกความรับผิดชอบในหมู่คณะให้บังเกิดขึ้น แต่ถึงคราวจะต้องประพฤติปฏิบัติธรรมนะก็ไม่ใช่ว่าติดพัน ถึงคราวจะต้องไปแยกกันนั่งสมาธิก็ยังคุยฟุ้ง สวนเสเฮฮากันอยู่จนทั้งเลยเวลาปฏิบัติธรรมไป เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเวลาที่ต้องรับผิดชอบ กิจส่วนรวมของหมู่คณะเราก็แบ่งเวลาให้เป็นอะไรที่จะเป็นเวลาส่วนตัวที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เกิดความก้าวหน้านะในชีวิตสมณะของเราก็ต้องทำนะทั้งสิ่งสิ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ต้องควบคู่กันไปนะ นั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ กำหนดไว้ว่านะให้พระภิกษุนี่อยู่ร่วมกันแล้วก็ดูแลกัน อย่างบทฝึกนะของพระธรรมทายาท ที่กำหนดเอาไว้ว่า เวลาจะ ปฏิบัติธรรมก็ให้ปฏิบัติธรรมรวมกัน เวลาจะขบฉันภัตตาหารก็ขบฉันรวมกัน เวลาจะซักผ้าก็ซักผ้าเป็นหมู่ ตากผ้าก็ตากผ้าเป็นหมู่ จะเข้าห้องประพฤติปฏิบัติธรรมก็ตั้งแถวนะกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกัน อย่างนี้คือการฝึกนะเพื่อให้เกิดความเป็นทีมนะเกิดความเป็นทีมในการที่จะ ประคับประคองกันไปสร้างความดี เพราะการที่ทำเป็นทีมเนี่ยเราจะเกิดกำลังใจนะเกิดกำลังใจที่ปฏิบัติธรรมมากขึ้นกว่าที่เราไปเดี่ยวๆ เพราะโดยธรรมชาติของบุคคลโดยส่วนมากแล้ว ที่จะมีกำลังใจนะ เคี่ยวเข็นตัวเองนะ โดยตรงเลยเนี่ยหาได้ยาก เพราะฉะนั้นต้องอาศัยพลังหมู่มาช่วยในการที่จะช่วยกระตุ้นให้เรามีความวิริยะอุตสาหะมากขึ้นให้เรามีความอดทนมากขึ้นนะ ก็จะทำให้เกิดความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เคยเล่าให้ฟังว่าคุณยายนะ เคยถามคุณยายว่า เพราะเหตุใดพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยถึงได้มีฤทธิ์มาก นะ คุณยายอาจารย์นั้นก็ระลึกชาตินะไปดู แล้วก็ตอบกลับมาบอกว่าเหตุที่พระมหาโมคคัลลานะท่านมีฤทธิ์มากก็เพราะ บุญที่ท่านมีความรับผิดชอบต่อหมู่คณะ นะ ถึงคราวอะไรที่เป็นกิจส่วนรวมของหมู่คณะเนี่ยไม่นิ่งดูดาย นะรับผิดชอบกิจของหมู่คณะอย่างดีเยี่ยมนะเอาใจเอากิจของหมู่คณะมาใส่ในใจนะอย่างนี้ท่านทำอย่างนี้มาทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา พอถึงภพสุดท้ายนะท่านได้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็เลยได้เป็นเลิศในทางมีฤทธิ์มากนะ นี่ก็ เป็นอานิสงส์ของผู้ที่มีความรับผิดชอบเอาใจใส่ในของสงฆ์แล้วก็กิจสงฆ์ด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านก็เคยให้ข้อคิดบอกว่า คนที่จะเป็นหัวหน้านะ จะเป็นหัวหน้าครอบครัว ใจของเขาก็ต้องใหญ่คลุมทั้งครอบครัว จะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านคือเป็นผู้ใหญ่บ้านได้อย่างดีเนี่ยใจเขาต้องใหญ่คลุมหมู่บ้านให้ได้ จะเป็นหัวหน้าตำบลหรือเป็นกำนัน ใจเขาต้องใหญ่คลุมตำบลให้ได้ จะเป็นนายอำเภอที่ดีได้ก็ต้องใจต้องใหญ่คลุมอำเภอนะหรือจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศใจต้องใหญ่คลุมประเทศให้ได้ เพราะฉะนั้นความรับผิดชอบต่อหมู่คณะก็จะทำให้เรามีความเป็นใหญ่ ได้รับการยกย่องสรรเสริญแล้วก็ได้รับผิดชอบนะได้รับบุญใหญ่ตามไปด้วย วันนี้ก็ขอจบธรรมบรรยายแต่เพียงเท่านี้ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ธรรมทายาททุกท่าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จุดมุ่งหมายในการสร้างวัดสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เริ่มต้นด้วยความคาดหวังผลทางด้านการปกครอง พระพุทธศาสนาจึงมีอิทธิพลต่อการปกครองประเทศเป็นอย่างมาก ไม่มีประเทศใดในโลกที่ศาสนาจะเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวัน มากเท่ากับกรุงสยามค่ะ
พุทธจักรหมายถึงอำนาจปกครองคณะสงฆ์ทางพระพุทธศาสนา โครงข่ายการบริหารงานพระพุทธศาสนา ศาสนจักรก็เรียกเป็นคู่กับคำว่าอาณาจักร ซึ่งหมายถึงอำนาจปกครองทางบ้านเมือง พุทธจักรได้แก่เรื่องหรือการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปกครอง การศึกษา การเผยแผ่ การสาธารณูปการ ตลอดถึงกิจกรรมภายในของสงฆ์เองตามพระธรรมวินัย เช่น สังฆกรรม การรักษาพระธรรมวินัย ล้วนอยู่ในขอบข่ายของคำว่าพุทธจักรทั้งสิ้น พุทธจักรมีคณะสงฆ์เป็นผู้จัดการและดำเนินการเอง โดยยึดพระธรรมวินัยและกฎหมายบ้านเมืองที่เรียกว่าพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เป็นหลัก
ผลพลอยได้จากการสร้างวัดทำให้วัดมีสภาพเป็นศูนย์กลางของชุมชน ทั้งทางด้านการอบรมจิตใจ การพักผ่อนหย่อนใจ และที่สำคัญเป็นแหล่งการศึกษาเล่าเรียน โดยเฉพาะในรัชสมัยรัชกาลที่ สาม ทรงส่งเสริมการให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลาง ใช้อบรมเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติ ด้วยทรงห่วงใยในเรื่องเด็กไทยที่จะห่างจากพระพุทธศาสนา กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัด พจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนา คำธรรมโดยพระเดชพระคุณพระธรรมกิตติวงศ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ